ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ หกสี่เจ็ด นะกับ ไอ ดี สายฟรีนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง แล้วนะครับ เมื่อวานพูดไปเป็นวันที่ สิบ เฉยเลยนะ จริงๆมันเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผม สาม คลิปแล้วนะ อันนี้คือ สาม รอบแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันพลาดตรงไหนอีกหรือเปล่า <laughs> ก็รอบแรกนะครับทุกคนอัดไปลืมเปิดไมค์รอบสอง อัดไปเปิดไมค์มาสองตัวเสียงสะท้อนไปมา รอบนี้คือรอบที่สามแล้วนะที่ผมอัดคลิปวันที่สิบสองนะทุกคน
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่ได้สะนี่ได้สามวันเลยนะเนี่ยนี่ไปถึงวันที่สิบห้าได้เลยนะเนี่ย คือพลาดนะครับทุกคนพลาดแล้วพลาดอีกพลาดต่อพลาดซ้ำนะทุกคนก็เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี สายฟรีนะทุกคนถึงผมจะมี ไอ ดี ที่มีอ่าอัศวิน ยู อาร์ นะแต่ว่าผมอยากสร้างมาตรฐานในการเล่นของ ไอ ดี สายฟรีมากกว่านะในการทำคลิปลงนะครับเพื่อให้คนอื่นๆเล่นตามได้นะแบบคนที่เล่นสายฟรีแหละคนที่เติมแบบแค่คัมภีร์เติมน้อยเติมนิดเติมหน่อยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเอา ไอ ดี นั้นมาทำคลิปอ่าแบบเป็นวันเป็นวันไปก็ บางคนเขาก็ไม่ได้เติมแบบ เยอะอะไรแบบนั้นเขาเน้นมาเล่นเฉยๆนะก็ ไม่อยากเอา ไอ ดี นั้นมาเป็นมาตรฐานในการเล่นละกันทุกคนเพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะโกงและตัวค่อนข้างที่จะดีมากๆนะมีอัศวินจักรกลด้วย ก็เลย เน้นเอา ไอ ดี สายฟรีแล้วกันทุกคนก็ เพื่อให้ทุกคนมองภาพแล้วก็เล่นตามได้นะหรือว่าแบบเออคนใหม่ๆแบบเพิ่งมาเล่นเกมนี้เลยแบบเออมาเล่นตามได้ตามกันได้นะครับทุกคนก็ วันนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วนะครับก็รีรันเหมือนเดิมทุกคนคือรีรันพูดใหม่สามคลิปละรอบนี้รอบที่สามแล้วทุกคน <laughs> รอบนี้รอบที่สามละก็วันนี้อ่าเป็นวันที่สิบสองนะเลเวลผมก็จบที่เลเวลห้าสิบห้านะทุกคนก็วันนี้มีอ่าอย่างหนึ่งนะที่เพิ่มเข้ามาถ้าเวลห้าสิบห้าปุ๊บมันจะมีสองอย่างสิเพิ่มเข้ามานะก็คือฝึกสายนะครับตรงนี้ผมก็ได้อัพไปแล้วนะก็ตั้งแต่คลิปแรกเลยละ <laughs> ตั้งแต่คลิปแรกเลยละทุกคนนะก็อัพสายตรงนี้นะแนะนำให้ อัพเป็นแบ่งกันอัพนะก็คือ อัพอ่าประมาณเลเวลขั้นหนึ่งขั้นสองตรงนี้มัน เผาตังค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะ ก็ทุกคนก็ดองตังมาอัพ ทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะเน้นอัพแบบ สายที่เอาไว้แบกทีมก็ได้นะเนี่ยเหมือนผมสายเทคนิคกับสาย พลังนะที่แบกทีมผมนะผมก็จะอัพสองสายนี้เป็นหลักนะครับแต่ก็แป๊บๆมันก็ตันแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวมันก็ไม่ได้อัพแล้วสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือดาวม่วงนะครับทุกคน
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
ดาวม่วงตรงนี้นะ ผมก็ได้ทำการ อัพไปแล้วนะ อัพวัคซีนแมนด้วยนะครับทุกคนเป็น อ่าหนึ่งดาวม่วงนะนะ ทุกคนก็ขาดอีกเศษอีกห้าเศษกับไอ พวกของตรงนี้นะ ก็จะอัพให้ขึ้นสองดาวม่วงนะเพื่อมีกิจกรรมมันจะมีกิจกรรมตรงนี้ อยู่ในเอ่ย นี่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 เนี่ยปลุกตื่นพลังยี่สิบห้าครั้ง แล้วก็มีปลุกตื่นตัวละครสองตัวถึงสองดาวเนี่ย อันนี้นะก็จะได้ของมาเพื่อมาอัพตัวอื่นๆด้วยนะ ทุกคนแนะนำให้ทำนะสำหรับ ตรงนี้นะ แล้วก็มาดูกิจกรรมนะครับอ่ายานผจญภัยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ใครที่ยังทำไม่ได้อ่าพี่ดำนะครับ น่าจะได้หมดแล้วมั้งผมว่าผมน่าจะได้แบบไอ้นี่สุดแล้วช้าสุดแล้วเอาจริงๆอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้อัดเลยทุกคน ไม่แบบไม่ไม่ค่อยได้อัดเลย ก็เหลือเวลาอีกสามวันสิบแปดชั่วโมงนะทุกคนก็อ่ะถ้าใครยังไม่ได้จริงๆนะก็แนะนำให้รีบทำนะครับทุกคนเพื่อเอาลูกแก้วพี่ดำนะ ใครไม่มีร่างแรกก็ตามนะ แนะนำให้ เอาไว้นะทุกคนเผื่ออนาคตเราได้พี่ดำร่างแรกมาเราก็อาจจะได้นะเออเราจะได้มี เอส เอส อาร์ บวกใช้นะ ส่วนตัวผมผมก็ยังไม่มีนะสำหรับพี่ดำ เอส เอส อาร์ นะ ไม่รู้ว่าดวงอะไร ปกติมันขยันมาเหลือเกิน พออยากได้มันไม่ยอมมาสักทีทุกคน คือแบบแปลกใจมาก คือแปลกมากๆนะ แล้วก็ดองอ่าเศษอันนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะว่าทุกคนต้องการอะไรนะครับ ส่วนตัวนะครับอ่าที่ผมแนะนำเลยก็คืออันนี้นะ อันนี้ ซื้ออันนี้ไว้นะทุกคน แล้วก็ของทองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนี่จำเป็นนะ ของทองเนี่ย แล้วก็ไอของแดง อันนี้ก็ซื้อไว้เป็นการดีนะ ก็อันนี้ จริงๆมัน ถ้าใครมีมีแบบอันนี้ถึงก็ซื้อตราไว้ก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าผมไม่น่าเอา เพราะว่าผมไม่น่าจะ มีถึงหรอกตั้ง แปดพัน อ่ะทุกคนเยอะมากกว่าไอ้ลูกแก้วพี่ดำอีก ขนาดลูกแก้วพี่ดำผมยัง ใช้เวลาตั้ง สี่ห้า วันนะ ก็ไม่น่าจะได้นะ ผมก็จะซื้อของพวกนี้ไว้นะ ของทองอะไรแบบนี้ กับตั๋ว อะไรแบบนี้ แนะนำให้ซื้อนะ ไอ้พวกตั๋วเนี่ยสำคัญเลย ตั๋วดำกับตั๋วอาวุธนะ พูดแล้วของทองผมก็ซื้อไปเลยแล้วกัน ได้แปดอันนะ แล้วก็ค่อยซื้อไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน เพื่อมาเปิดเอาของทองนะ วัสดุแรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนอีกเหมือนกันนะ ก็ แนะนำนะ ถ้าอ่าทุกคนจ้องที่จะ ลืมอัดไปเนี่ย อ๋อไม่ได้ลืมอัดกลัว ทุกคนกลัว อย่าให้มีครั้งที่สาม เฮ้ย ไม่ใช่อย่าให้มีครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สี่ทุกคน <laughs> ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ ก็อ่า ทุกคนแล้วแต่ทุกคนนะ อันนี้ก็ถ้าใคร เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนเขาก็จะซื้อเศษของไอ้เจ้าอัศวินจักรกล บางคนก็จะซื้อ อ่ะกล่องโซ่หรือว่ากล่องคอนะ ผมแนะนำ คือมีกล่องโซ่กล่องคอกับ อ่ากลยุทธ์นะ ตรงนี้นะ แนะนำแค่สามอันนี้นะครับ หรือว่าดาวม่วงก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำสามอันนี้นะ ก็ส่วนตัวผม ผมจะซื้อ ตอนนั้นผมซื้อกล่องอันนี้ไปแล้วนะ อย่างละกล่องแล้วก็จะซื้อกลยุทธ์สีม่วงนะดองไว้นะ ถ้า มานะ ถ้ามาแบบมันรีนะ มันรีมาปุ๊บ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ลด แนะนำให้กดเพชรก่อนนะทุกคน กดเพชรตรงนี้ก่อนเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ลดใน อะไรเอ้ยในแบบสิ่งที่เราเล็งไว้ที่จะซื้อนะครับทุกคนเนี่ยเหมือนผมแบบรีไปห้าสิบเพชรเนี่ยมันก็ตอนแรกมันไม่ได้ลดนะไอ้จะสำหรับไอ้กลยุทธ์เนี่ย แล้วทีนี้ลดเราก็ซื้อในราคาที่ถูกลงนะ ก็ถือว่าโอเคทุกคนสำหรับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ผมก็ทำได้อ่าห้าทับสิบสองอีกทุกคนก็ยังอีกเยอะนะเนี่ยป่องม่วงร้อยป่องเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะตรงนี้ผมรับไปแล้วมั้งอ่ารับไปแล้วน่าจะรับไปตั้งแต่ผมอัดคลิป แรกๆแล้วทุกคนก็ <laughs> ช่างมันนะครับสำหรับ ตรงนั้นนะส่วนกิจไอ้เกวินนะอาวุธสามดาวก็เรียบร้อยนะครบไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรแล้วกันทุกคนเราก็ไม่ได้โหกว่าผมจะได้เกวินผมน่าจะแบบได้ตัวอื่นมาแทนแล้วแหละอุ้ยเดี๋ยวแป๊บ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 เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเกวินปุ๊บโอ้โหตรงนี้ ไอ้โหหินหินอันนี้คือไปแล้วนะทุกคน ครบละห้าสิบคนแล้วก็ อันนี้ก็เหลืออุ้ยอันนี้เหลือไงอู้ได้ของทองด้วยนะอันนี้ก็ของดีนะเนี่ย อุปกรณ์สีส้มแฟดมือปืนนักมายากลนะ status หลักโจมตี status รองโจมตีเปอร์เซ็นต์นะอุ้ยอันนี้ดีมากๆทุกคนอันเนี้ย สายเติมน่าจะรีบอัดเอาเลยแหละสำหรับตรงนี้นะทุกคน วันนี้นะครับดูโฆษณานะอันนี้ ผมแนะนำไม่ได้นะแล้วแต่คนจริงๆผมจะแนะนำเป็น ถ้าใครขาดเพชรนะครับแนะนำให้ดูเอาเพชรนะเหมือนผมขาดเพชรมากตอนนี้ ตัวดำนะอ่าผมซื้อไปแค่หกใบนะครับแล้วก็ตัวดำมันใกล้จะออกแล้วทุกคนเหลืออีกประมาณสามวันกว่าๆสี่วันนะมันก็จะออกแล้วนะผมก็เลยดูโฆษณาเอาแค่เพชรเพื่อมายัดซื้อตัวดำนะครับทุกคนสำหรับ ตอนนี้นะแต่ว่าถ้าใครเพชรเหลือซื้อตัวดำครบแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรแบบกิจอะไรที่ต้องแบบเผาเพชรขนาดนั้น อยากถ้าทุกคนอยากเร่งเลเวลให้หมุนเอาพลังงานนะแต่ว่าถ้าทุกคนอยากวัดดวงอยากดันพลังนะแนะนำให้ดูเอาของทองนะครับทุกคน อันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะทุกคนส่วนตัวผมดูเอาเพชรนะถ้าดูเอาเพชรเสร็จก็ น่าจะดูเอาพลังงานนะเพราะว่า ผมต้องเน้นพลังงานจริงๆเลเวลผมตามเยอะมาก ไม่ได้เติมคัมภีร์คือตามเยอะมาก ห่างกันประมาณ โห สี่ ห้า หก เจ็ดเลเวลทุกคนห่างกันเจ็ดเลเวลเยอะมากผมไม่เคยแบบเลเวลตามขนาดนี้มาก่อนปกติตอนไม่มีคัมภีร์ ผมจะตอนนั้นผมเล่นอะสายฟรีนะตามแค่เวลเดียวทุกคนไม่เยอะกว่านี้แหละอ่ะสองเวลอย่างมากอะแต่ตอนที่แบบเจ็ดเลเวลโหคัมภีร์แบบทำพิษจริงๆนะทุกคน ก็วันนี้มีแจกตัวแดงด้วยนะครับสิบใบนะครับทุกคนแล้วก็ใกล้แล้วนะใกล้จะได้อัศวินร่าง เอส เอส อาร์ แล้วนะแต่ว่าส่วนตัวผมมีแล้วผมอยากได้เศษมาอัพให้มันขึ้นสามดาวนะเนี่ย
怪人どもが大量に湧いて出ている。
ก็
しかしヒーロー協会は情報不足だ。
ได้มาจาก อ่า ตู้ตัวม่วงนะทุกคนไอ้เจ้าอัศวินนะผมใกล้จะการันตีแล้วตู้ตัวม่วงขาดอีกสิบห้าใบไม่รู้ว่าจะหาจากไหนสิบห้าใบผมมีไหม ไม่น่ามีนะ ไม่ไม่น่ามีตัวม่วงเลยนะใช่ไหม อ่าไม่มีตัวม่วงเลยสิบห้าใบไม่รู้ว่าจะหาจากไหนเหมือนกันนะเหมือนจะมีกิจกรรมโซนิกมาก็จะได้แค่ห้าใบนะแล้วก็ ถ้าเพชรเหลือผมจะมาซื้อตรงนี้นะ ตรงนี้อีกห้าใบ ก็จะได้สิบใบก็ขาดอีกห้าใบก็ค่อยฟาร์มฟาร์มถูๆไถๆไปจนถึงการันตีแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะ วันนี้นะผมได้ซื้อพลังงานไปร้อยห้าถึงร้อยห้าสิบนะแล้วก็ป่องม่วงสองรอบ แล้วก็โกรอบหนึ่งนะทุกคนก็ถ้าใครเพชรเหลือๆผมแนะนำให้ซื้ออีกสองรอบนะตรงนี้เพื่อ ให้เลเวลอัดเลเวลให้มันเยอะๆนะส่วนตัวผมเพชรก็ ร่อยหล่อนะมีแค่สี่ร้อยสี่สิบกว่าเพชรสำหรับยานโบลอสนะเอาเอาเอาอย่าวิดพื้นอย่าวิดเยอะ ช่วงนี้เกมเป็นอะไรไม่รู้นะวิดพื้นบ่อยแบบ บ่อยมากจริงๆเนี่ยวิดไม่หยุดเลยเนี่ยทุกคน มันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันนะมันวิดพื้นบ่อยมากจริงๆผมใกล้จะครบสองร้อยแล้วนะสำหรับอ่าตรงนี้นะถ้าครบสองร้อยผมก็น่าจะแลกของทองนะมันจะมีของป่าเถื่อนแล้วก็สูตรแล้วก็อัศวินนะ ก็จะมาสุ่มเผื่อได้ของดีนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะพยายามเน้น อ่าอัพเอ้ยเน้นแบบตี หาของมาตีไอ้เจ้า บูลอสละกันนะครับทุกคนสำหรับ อ่าตรงนี้นะอ่าวันนี้เป็นวันพุธป่ะวันนี้เป็นวันพุธทุกคนอย่าลืมมาเล่นตรงนี้ด้วยนะคอฝึกฝนนะครับพรุ่งนี้เหมือนจะรีแล้วนะวันนี้วันพุธมันจะรีทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะก็คือ วันพฤหัสมันจะรีแล้วก็วันจันทร์นะมันก็จะจะรีนะครับทุกคนก็แนะนำนะให้มาแล้วก็มาดูตรงนี้นะถ้ามีแบบพวกคอหรือว่าพวกอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยไอ้กลมๆกับไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะแนะนำให้ซื้อไว้นะถ้าเป็นตัวที่เรามีคอนะเพื่อเอาไปอัพพลังนะเดี๋ยวผมก็ขอสุ่มไปเผื่อได้แบบ ยู อาร์ ดีๆแบบมา มาตีเล่นนะ ปึ๊บ ไม่ได้เลยทุกคน แล้วก็มาเล่นตรงนี้ด้วยนะ เพื่อเอาของรางวัลตรงนี้ผมก็ได้ครบไปแล้วนะ ส่วนอันดับ ไม่น่าได้ใกล้ดูอันดับที่ร้อยกว่าเลยนะ ดูตัวเขา ยู อาร์ ทั้งทีม เราก็ไม่มีวาสนา เอาไว้ค่อยว่ากันสำหรับตรงนั้นนะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง แล้วทุกคน แล้วก็มีโค้ดใหม่มาแจกนะครับ อันนี้โค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะ แต่ว่าผมใส่ไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับทุกคน โอ พี เอ็ม ห้า ที เอช New นะ เอ็น อี ดับเบิลยู เอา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  อันนี้มาจากไหนนะ อ่า ผมใส่ไปแล้วนะ ทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ อ่า ได้ของฟรีอ่ะทุกคน ของฟรีเราก็เอาเอาไปเถอะ สำหรับของฟรีนะ อันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะ ส่วน ดวลเรียลไทม์แนะนำให้ทุกคนมาเล่นเหมือนกันนะสำหรับดวลเรียลไทม์นะ ผมก็มาเล่นเหมือนกัน ผมเล่นแค่หก หกตานะ เพื่อเอาร้อยเพชรนะ ร้อยเพชรตรงนี้แล้วก็เผื่อแบบได้ของตรงนี้ด้วยก็ แค่เพชรนะทุกคน เรายิ่งขาดแคลนเพชรอยู่นะ <laughs> ก็สำหรับตรงนี้นะครับทุกคน วิดพื้นอีกแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ วันนี้ผม <laughs> อัดวันที่สิบสองไปสามคลิปละ สามรอบแล้วทุกคน ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้ว น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด กด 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 กดให้ผมด้วยนะครับ ใครที่มีคอมเมนต์ เขาเรียกว่าใครที่มีอะไรอยากสอบถาม ใครที่มีคอมเมนต์เฉย ใครที่มีอะไรอยากสอบถามสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะยกมาบางคอมเมนต์ละกัน หรือว่าแบบจะทั้งหมดละกัน เพื่อแบบมาตอบในคลิปเลยนะ เพื่อบางคนอาจจะแบบ เข้ามาแล้วก็อาจจะถาม สิ่งที่แบบเกี่ยวกับเกมบาง แล้วก็ผมอาจจะตอบไปบางคนอาจจะเอาไปปรับใช้ได้นะทุกคนสำหรับ อ่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่สอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามายกมา ไอ้นี่ละกันยกมาแบบเอามาตอบละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็แบบนี้ไปก่อนแล้วก็ผมจะไปไล่ตอบคอมเมนต์เอาละกันผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะทุกคนที่แบบสอบถามมาผมก็ตอบนะครับทุกคนเออไม่ยิ่งนะครับ บอกเลยผมไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหรือเปล่าแบบ อ่า ไอ ดี อีก ไอ ดี นึงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เอ้ย ไอ ดี นั้นก็สามารถแอดไปได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ในเกมให้ด้วยนะครับ ไอ ดี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ในเกมให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมอยู่กิลด์แบ็กเอ็มนะครับ ใครที่อยาก เข้ามานะ เข้ามาแล้วก็เล่นกับผมก็สามารถทักหัวกิลไปได้นะ ขอเหมือนหัวกิลจะ ขอ top top แล้วกัน เพราะว่าแค่ผมก็ไอ้นี่แล้ว ดึงกิวไปเยอะแล้วนะ ขอแบบ top top แล้วก็เล่นทุกวันละกันนะครับทุกคน active ทุกวันนะ ก็ เดี๋ยวมีกลุ่มเฟซให้เข้านะครับสำหรับกิวนะ ก็ต้องทักหัวกิวนะ อย่าอย่าถามผมนะว่า เข้าขอเข้ากิวกับพี่ได้ไหมอย่าถามผมนะครับ ไม่ใช่กิวผมครับ กิวของคุณกิตนะ เหมือนจะคุณกิตนะเป็นหัวกิวนะ ถ้าผมจำไม่จำไม่ผิดอ่ะคุณกิตนะครับ เป็นหัวกิวนะครับ ว่างอยู่สามสล็อตทักไปหาคุณกิตนะ ไม่ต้องทักมาหาผมนะ เพราะว่าผมแค่คนที่มาเกาะกิวเขาอยู่นะครับ <laughs> ดูอันดับผมผมก็รู้แล้วอยู่อันดับที่สี่ร้อยอ่ะมาเกาะกิวเขาอยู่นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไร อยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคนก็อยากให้ช่องมีเกมอื่นบ้างนะ นอกจาก โอ พี เอ็ม เพราะว่า โอ พี เอ็ม เราก็ ทำเหมือนเดิมแบบเดิมกิจกรรมไม่มาก็ มีแค่นี้ทุกคนทำแค่นี้อะไรแบบเนี้ยอยากแบบให้ทุกคน มาแนะนำนะครับว่าอยากเห็นผมเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้ก็ได้นะครับแบบ อาร์ วี เอยแล้วหรือว่าเกมแบบเกมมือถือเกมอื่นเอยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวผมจะมา อ่าอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาถ้าเกมไหนแบบเอ้ยผมคิดว่าผมเล่นได้หรือว่าแบบเออผมไปลองเล่นแล้วผมชอบเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูใน คลิปนะครับหรือว่า stream ให้ดูเลยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนขอลาไปก่อนสามรอบแล้วอย่าให้มีครั้งที่สี่เหมือนกัน <laughs> ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ